เอ้า นี่นมหรือน้ำเปล่าคะคุณแม่ นมจ้ะลูก เลยนะคะคุณแม่อร่อยนมอร่อยจัง นี่แตงไทยเธอกินนมบ้างสิ
ชอบดื่มนม
ผลไม้นี้ทำให้มันสูงเร็วขึ้น นี่เธอกินเป็นไหมเนี่ย
เราไม่กิน โหโห ของทอดน่ากินจังเลย
ฉันด้วยสิส่วนสูงกันเถอะ
ได้ร้อยยี่สิบเก้านะ
ของเธอได้เท่าไหร่อะแตงไทยลองวัดดูสิ โห เธอร้อยยี่สิบเจ็ดเองอะ
เราเตี้ยเกินไป ทำไมเราเกิดมาเตี้ยขนาดนี้ ทำยังไงดีล่ะ
ทำให้สูงขึ้น หนึ่ง นอนไม่เกินสามทุ่ม สอง วิ่งรอบบ้าน สาม วิดพื้นหนึ่งร้อยครั้ง สี่ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่
โห สูงขึ้นจริงไหมเนี่ย
ลองทำดูสิ
เมโกะ เมโกะ อยู่ไหมเนี่ยเมโกะ
ส่วนสูงสิเธอได้เท่าไหร่ ไหนลองดูสิ โห เธอร้อยยี่สิบแปด
โห เธอร้อยสามสิบ โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะเมโกะที่ทำให้เรา เพิ่มส่วนสูงเพิ่มขึ้น
อะไร งั้นเรามาดูทำให้วิธีเพิ่มส่วนสูงเพิ่มขึ้นกันไหม
เราจะดูด้วย สวัสดีค่ะ ฉันพยาบาลมิโกะนะคะ วันนี้ฉันจะมาบอกวิธีสูตรลับเพิ่มความสูงกันนะคะทุกคน หนึ่ง นอนเร็วๆ ข้อที่สอง โอ้ยจำไม่ได้แล้วฉันเป็นคนใหม่ โอ้ย
ไปคนมาเธอไม่รู้หรอก
เธอ ก็ฉันเป็นเด็กใหม่ไง ฉันจะไปรู้ได้ไงคะ
ไปฉันพูดก็ได้นะ ฉันเป็นเด็กเก่าข้อหนึ่ง นอนเร็วๆ ข้อสองคิดอาหารในครบห้าหมู่ข้อสามออกกำลังกาย ข้อสี่ไม่ยกของหนักแค่นี้ก็ได้แล้วไหมมิโกะ
ไม่รู้นะเนี่ย
น่ามาเป็นพยาบาลเลยปรุงยาก็ปรุงไม่เป็น
เด็กใหม่จ้ะ ดูยังเนี่ย
แล้วพี่มิโกะออกรายการด้วย
เราเอาห้าสิ่งนี้มาจากพี่มิโกะหรือเปล่า
ความลับนะ พี่มิโกะ อืม เราดูจากช่องมิโกะไง